ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่พ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนซานพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า หาก็เลิกงานมาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องโดย มากะเห็นทางเอ่ยมีนาเพิ่นมาสอนทางไอ้ธง ว่ามื้อวานนี้ก็เห็นเพิ่นอยู่เตาถ่านสอน ไอ้ธงอยู่เตาถ่านพ่อแม่พี่น้องโดยมามื้อนี้เพิ่นก็เลยมาสอนอยู่ทาง เงินซานพ่อแม่พี่น้องโดยไปเบิ่งกันเลย โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทางน้องแหลกะ ปรับเป็นกล้องหลังแล้วกะทีย่างเขาไปหาทาง เพิ่นเลยบัดนี้ สบายดีน้องลินสิไปใส่ สบายดีทิ้งโทย
หิวข้าวครับ กินยัง
สบายดีเด้อเอ่ยมีนา
สบายดี
โดย ไอ้ธง
สบายดี
สบายดีจ้า
กินข้าว
น้องทงเราสิเขียนตุกน้ำ
ทางไอ้ธงเพิ่นสิเขียนตกน้ำพ่อแม่พี่น้อง
ตกน้ำ
ตุกน้ำน้องทงเขียนได้เด้สระอุกสระอุกนี่สระอุกต่อตุกนี่
ตกน้ำ
ตุกน้ำ
สนุกสนุก ต่ออุก ตุก
ต่ออุกอันนั้นเอาพองเอา
น้องทงกับพยายามสังเกต
ต่ออุกตุก
ต่ออุกตุก
ต่อตุก ตุกต่อตุกต่อตา
อันนั้นแล้ว <laughs> อุ้ยอัน
ใช่เลย
เพิดเพิ่นก็ได้เนาะ
กล้อง
กล่องก็ให้กูเลยบัน
เจ้ามาตั้งแต่จักโมงมื้อนี้
กล้องลง มื้อนี้
แม่น
มา5 โมงปลายนี่แหละ มาพี่น้องทง
อืม
กำลังมาแต่เตาถ่าน
ครูเพิร์ดเพิร์ดเพิร์ด
ก็เลยถ่ายอยู่นี่น้อยหนึ่ง
เพิร์ดเพิร์ดเพิร์ดออกแล้ว
เอาละ
บอ
ลองตัวนี้
ตัวต่อสรุ
ใส่
ตุกน้ำ
ต่ออุกตุก สรุอุกสรุ ตุก
แน่เป็นเสยบัดนี้เก่งเก่งแล้ว
น้ำตัว น้ำตัวนอ
น้ำ
นอสาม เอกนำ ไม่โทนำ
สุดยอด
ไม่โทคือสระอีใช่เนาะ
เนาะเห็นทางยาวแบบนี้ไว้ใช่ เป็นตัวนอนเลย
บิ๊ก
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 บิ๊กสลิก สลิก
สลึกอันนั้น บิ๊ก
บิ๊ก
บิ๊กซอ
บิ๊กซอบิ๊กสลิก
บิ๊กซอเขียนอะไรบิ๊กซอ
บิ๊กสลิก
อีกอีก สระอีกบอบิ๊ก
บิ๊กซอ บิ๊ก
อีกบอบิ๊ก
บออีก บออีก
บอแบเน่บอแบ
บออีกบิ๊ก บอ
บออีกบิ๊ก
บอบอ บอแบ บออีก บิ๊ก
บิ๊กซอ
บิ๊กซอ บิ๊กซอบิ๊กสลิก
ซอเสือ
ซอสลิกซอสลิก
บ่มีสระอีก ซอเวลาสระอค่ะมันสิจับเม็ดละล่ะ
บอสลิก
มันสิไปได้
<laughs>
บ่แม่นบิ๊กซอ
บ่ถือบ่ถือ
บ่ถือบ่ถือ
ก็จะเขียนงาม
มันบ่ถือเด้ตัวซอ
ตัวซอกับตัวซอซอ
ซอเสือ
ซอเสือสลิก
ซอเสืออะไรสระอค่ะจับเม็ดอยู่เทิงค่ะเด้เฮาเฮียนตอนนั้นเด้ สระอนะนี่
ซอเสือสระอ
นี่ นี่สระอซอโอเค บิ๊กซอ
สอบันนี้เออเนาะเอ้ยสอ
แม่น
อันนี้สอ คำง่ายๆก็บ่เป็นบ่มีดอกเอ้ย
แบบว่ามันใกล้
โดยพ่อแม่พี่น้องสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง
เรียนกายแล้ว
ปลาของไอ้ทงก่อนพ่อแม่พี่น้องโดยไปกันเลย
เรียนกายเรียนกาย
เห็นดูปั๊บ เคยเห็นบ่ปั๊บ
มาเบิ่งปลาไอ้ทงก่อน มากระบ้วนบ้วนอยู่พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหล่สิขอ ลองหวานอาหารให้ เพิ่นกินก่อนจัก กำหนึ่ง บ่ฮู้ว่าสิกินบ่หรือว่าอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้อง สงสัยอิ่มแล้วบ่เห็นขึ้นมากิน ขึ้นมากินอยู่ด้ามโตพ่อแม่พี่น้อง ต้นมะฮง เป็นหมาก3-4หมากแล้วพ่อแม่พี่น้อง ต้นมะม่วงเตี้ยพ่อแม่พี่น้อง สิออกหมากอยู่บ่ นี่ก็ต้นมะฮงอีก แบบอันใบหัวสิงไข่นี่กะยาวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องเหลก็สิมาตัดอีกก่อนบัดนี้ โดย ทางน้องเหลสิมาตัดอันใบหัวสิงไข่ก่อนพ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิตั้งได้บ่ โดยพ่อแม่พี่น้องตั้งเป็นทีเรียบร้อยทางน้องไหลก็สิมาตัดเลยบัดนี้ ไปเอา มีดก่อนพ่อแม่พี่น้อง ก็สิไว้อัน ใส่นั่นใส่นี่พ่อแม่พี่น้อง ไว้ตากแห้ง มาปงไว้อยู่เตียงพ่อแม่พี่น้อง
แต่เบ้าเลย เปลี่ยนตัวเป็นตัวขอ เปลี่ยนเสียงขอเบ้า
ไปโทรมาชู เอาโทรศัพท์มาแน่ ชู เอาโทรศัพท์มาแน่โทรศัพท์ มีเข้าโทรเข้า
เอ้ามีดอยู่ไสบัดนี้
เป็นเจ้า เจ้า
เห็นเบิดบ่ ไปโลดบัดนี้นะไปปัดเฮือนโลด
เจ้าเป็นคือกันไหมต้องมีทางหางต้องมีทางกลาง
โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็ให้ทางน้องลิ้นเพิ่นมาเบิ่งกล้องให้เพราะว่า ตั้งอยู่ใกล้บ่หรืออยู่ใกล้เพราะว่าย่านมันบ่เห็น
เขาเจ้าไม่ได้ใส่โค
น้องแหล่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่มีคนเบิ่งให้ก็เลย เอิ้นน้องลิ้นเพิ่นมาเบิ่งให้ ทางน้องแหล่เองก็สิตัดอันนี้พ่อแม่พี่น้อง ให้เพิ่นเบิ่งแล้วให้เพิ่นไปปัดเฮือนพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลังปัดเฮือนอยู่แหละทางน้องแหล่ก็เอิ้นเพิ่นมาเบิ่งให้โดย
เจ้าแล้วดิ
อย่าห้องเด้อ น้องหันได้โชคเบิ่งแม่ จะหน่อยตกหันได้หันได้
หลายเลย
พี่น้องน้องมารีกับลาไปเพียงเท่านี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวน้องมารีกับน้องนาวกด พี่น้อง กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ของกันนากันกันยูทูบโดยประกอบโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนาเด้อ ขอลาไปก่อนสบายดี ดีใจให้มีกันเท่าน้ำ ไป
อย่าปากดัง
แต่ตัวเอง
โดยพ่อแม่พี่น้องท่านหลายก็สิมาถ่ายต่อเพราะว่า เด็กน้อยเขาเจ้าปากดังพ่อแม่พี่น้อง
นอน
เลยให้เขาไปดินบนอื่น
บอกผู้สาวถูกทุกคน ลาลา ลา กูกู กูกูกูลาลา ซื่อ นั่นก็ มาไป
ลูกเศร้าเขียนแต่ลูกเศร้า
แบบใบหัวจิงไข่นี่ก็ ลายแห้งเลย แบบเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่เลย ใส่มาแล้วก็
สระเอตัวดอสระอีตัวกอ
ต้องเฮียนไปก่อนแล้วไปตัวเด็ก เก่าต้องเฮียนไปก่อน
สระเอ เขียนเลยได้รอน
มันยาวมันยาว
ยาวว่า
มันใหญ่นะตัวใหญ่พอ นอนแล้ว
ช่วงนี้ก็เป็นช่วง
สระเอ
ฝนตกพ่อแม่พี่น้องแบบว่า
เด้อมันประกอบด้วยสระเอตัวดอสระอีตัวกอ
บ้ามือตกมือนี่บ่ตกมืออื่นตกประมาณนี้
มีกอสะกด
เอาเขียนดูฮะ มันเดียวไม่อีกเนาะ
ฝนตกดุช่วงนี้เป็นช่วงฝนตก
เลย ตัวดอเด้อดอเด้อ
ยุงกัดพ่อแม่พี่น้อง
เรา
กระดานได้
ทางน้องแหล่ตัดออกไปแล้วก็ บางเทื่อก็สิเอาเมื่อให้แม่พุ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง เอาเมื่อให้เพิ่นต้มใส่นั่นใส่นี่
มันก็เป็นลูกได้แล้วมันเป็นลูก
ใบหัวทิ้งไข่ สั่งบ่ได้ยากซื้อพ่อแม่พี่น้อง
แล้วมันโตยังเลย
รอ
ก็ลองเขียน เศร้าน่ะเป็นไทยได้เลย
นอน
เก้า สระเอา ซอเซาโซเศร้า คือกันกับคำว่าว่าวคือกันกับคำว่าเขา คือกันกับคำว่าเจ้า
ทางเด็กน้อยกับปากดังพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ตัดใกล้สิแล้วแล้วเพราะว่า มันดกแห้ง แบบตัดออกมากะ โดนพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันกอใหญ่
สนใจคนออกนะครับ รอเลิก ไปกินข้าวเลยเนาะลูก
ไป เพื่อนไอ้แสงนี่คือ เลิกแล้วมีแต่ขั้นทำกว่านี้ก็ไปได้ไปแหว่แล้ว
โดยพ่อแม่พี่น้องท่านน้องแหลกันสิพ่อไข่สำนีก่อนพ่อแม่พี่น้อง มือหนาจังตัดใหม่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ตอนนี้มันก็คำร้ายแล้ว ทางเอ่ยมีนาเพิ่นกาสิเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องโดย ไปเขาไปสบายดีเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้อง สิเมื่อละบ่สิเมื่อละบ่
กำลังสิเมื่อ อุ้มกับไปแล้ว เอกสารเฮียนกับไปแล้ว โอเค
เฮากะสิไปแล้วคือกันก็สบายด
สิไปแล้วไป โอ้ยสบายดี
ี โดย
เมื่อกัน
ทางไอ้ทง
สบายดี
โดยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ทางน้องเล็กอะ สิขอลาไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง
เขาไม่รักเราแล้ว
ก็ขอ บุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณากระทั่งน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ แล้วก็ขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดี ที่คอยมาให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหล่ โดยมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี